13 Mindset รับมือกับคน toxic ค่ะ ก่อนไปรับฟังนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับจูน เพจองศาที่หายไปด้วยค่ะ เรามาดูกันเลยค่ะ ว่า 13 Mindset รับมือกับคน toxic เนี่ยมีอะไรบ้าง ตรงนี้นะคะ การรับมือกับคน toxic ค่ะ ไม่ได้เปลี่ยนแปลงใครเลยเนาะ แต่เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ตัวเราเองค่ะ เราต้องทำความเข้าใจแล้วก็มีจุดยืนในตัวเองก่อนเนาะ มันก็จะเป็น mindset ในการที่จะ เขาเรียกอะไรอะรับมือกับคน toxic ได้ดี แล้วก็ไม่จำเป็นที่จะต้อง เป็นคน toxic เท่านั้นนะคะ แต่ว่าสามารถที่จะรับมือกับทุกเรื่องในชีวิตนี้ได้เลยค่ะ เรามาดูกันเลยค่ะว่า 13 mindset นะคะ ที่รับมือกับคน toxic มีอะไรบ้างค่ะ ข้อแรกเลยก็คือ รู้จักขอบเขตของตัวเอง คือการที่เรารู้จักตัวเองค่ะว่าตรงไหนที่เรารับได้ รับไม่ได้ ตรงไหนที่มันโอเคนะ ตรงไหนที่มันเกินไป ตรงไหนที่มันแบบโอเค ฉันยังทำได้อยู่อะไรแบบเนี้ยค่ะ มันคือเราจะต้องกำหนดขอบเขตตัวเองให้ชัดเจน แต่ว่า ตรงนี้คือเรารู้อยู่ในใจของเราเนาะ พอการที่เรากำหนดขอบเขตตัวเองชัดเจนเรียบร้อยแล้วเนี่ย เวลาที่คน toxic เนี่ยเขาต้องการอะไรจากเราค่ะ เราก็จะรู้แล้วว่าตรงเนี้ยเราทำได้หรือทำไม่ได้ค่ะ ตรงนี้มันก็จะเป็นการแสดงจุดยืนอย่างนึงขึ้นมา พอเรารู้ขอบเขตตัวเองเรียบร้อยแล้วเนี่ย มันก็จะมาไปสู่ข้อ2นะคะ ก็คือรู้จักปฏิเสธค่ะ คือตรงนี้เนี่ยก็ต้องเข้าใจก่อนว่าบางทีเนี่ย บางคนเขาก็จะมีความรู้สึกว่าการที่ปฏิเสธเนี่ยมันทำให้เหมือนกับว่าเฮ้ยเขาเสียใจหรือเปล่า เขาผิดหวังหรือเปล่า หรือว่าแบบเรากำลังแบบปฏิเสธทำให้เขาไม่รักเรา หรือว่าไม่ยอมรับในตัวเราหรือเปล่า ตรงนี้อยากจะบอกว่า คือการที่เราทำอะไรไปเพื่อใครบางคน คือฝืนทำในสิ่งที่เราไม่อยากทำอะค่ะ ถามข้อแรกคือว่าเราจะทำต่อไปได้นานแค่ไหน ข้อที่2 วันที่เราไม่ทำแล้วอะค่ะ เขายังจะรักเราแล้วก็ยอมรับในตัวเราอยู่หรือเปล่า ถ้าสมมติว่าเขายอมรับเราในการที่เราทำบางสิ่งบางอย่างให้เขาใช่ไหมคะ ตรงนี้ค่ะ อยากจะบอกว่า คือคนเราอะค่ะ เขาจะรักเราเนี่ย ในการที่เราเป็นเรา และไม่ว่าเราจะทำดีมากน้อยแค่ไหน เราไม่สามารถที่จะทำให้ทุกคนบนโลกใบนี้รักเราได้นะคะ การที่เราเนี่ย ฝืนทำให้คนอื่นรักเราเนี่ย บางทีเราจะรู้สึกว่าเขาก็ไม่รักเรา แต่การที่วันที่เราลุกขึ้นมาเป็นตัวของตัวเราเอง แล้วก็ทำในจุดของเราเอง ทำเพื่อตัวเอง ทำตามความฝันของตัวเอง การที่มาเป็นตัวของตัวเองเนี่ย บางทีเนี่ยมันอาจจะได้รับการยอมรับมากกว่าด้วยนะ ตรงนี้ต้องลองดูค่ะ ข้อที่3อย่างที่ตะกี้จูนพูดถึงเลยว่าเราจะต้องรู้จักคุณค่าในตัวเอง คือการที่เรารู้ว่าเราชอบทำอะไรนะคะ ไม่ชอบทำอะไร เรามีเป้าหมายตรงไหน เรากำลังมุ่งหน้าไปอยู่ตรงไหนในพวกนี้ คือเราอะค่ะรู้จักคุณค่าในตัวเองค่ะ คือแรกๆมันอาจจะไม่มั่นใจมันเป็นเรื่องธรรมดาเนาะ แต่ว่า ไม่ว่าเราจะมี เงินน้อยกว่าหรืออะไรน้อยกว่าหรืออะไรแบบนี้ค่ะ มันไม่เกี่ยว มันเกี่ยวกับว่าการที่มีคุณค่าในความเป็นมนุษย์เท่ากันค่ะ คนเราทุกคนเท่ากันในเรื่องความเป็นมนุษย์เนาะ ไม่ว่าใครอะค่ะ ก็ต้องเคารพซึ่งกันและกันในคุณค่าของความเป็นมนุษย์เท่ากัน เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย มันไม่ใช่ว่าเราจะต้องไปวางตัวในตำแหน่งที่ต่ำกว่าใคร หรือยอมใคร หรือยอมแบบจำนน หรือยอมเป็นทาส หรือแบบ วางตัวต่ำกว่า หรืออะไรแบบเนี้ย เสียศักดิ์ศรีของตัวเอง อันนี้ไม่จำเป็นเลยเนาะ เราจะต้องรู้จักคุณค่าของตัวเองค่ะ ข้อที่4ค่ะ เราไม่จำเป็นที่จะต้องเข้าไปอยู่ในเกมของใครเลยเนาะ การที่ คน toxic อะค่ะ เขาจะเก่งมากเรื่องนี้เลยว่า เขาจะทำให้เราเนี่ยเข้าไปอยู่ในเกมของเขาเพื่ออะไร เพื่อที่เขาจะควบคุมเราได้ หรือทำให้เราเนี่ย ทำตามที่เขาต้องการโดยที่เขาทำอะไรบ้าง โดยส่วนใหญ่คนที่ เหมือนกับไม่ค่อยมั่นใจหรือว่าเป็นคนดีอะมีน้ำใจพวกนี้ค่ะ โดยส่วนใหญ่เนี่ยจะถูกคน toxic เนี่ยเข้ามาควบคุมได้ง่ายด้วยการที่เขาทำให้เรารู้สึกว่า รู้สึกผิดกับเขานะคะ หรือว่า รู้สึกติดหนี้บุญคุณเขา หรือว่าทำให้รู้สึกว่ากังวลใจ รู้สึกด้อยกว่าเป็นทาส ต้องพึ่งพิง พึ่งพาเขานะ ขาดเขาไม่ได้นะ อะไรแบบเนี้ย ถ้าสมมติว่าเรากำลังมีความรู้สึกเหล่านี้อยู่ แสดงว่า เราอาจกำลังจะแบบเข้าไปอยู่ในเกมของใครอยู่ แล้วเรากำลังเดินตามเกมของเขาอยู่นะคะ ก็ลองสังเกตตรงนี้ให้ดีๆเลยค่ะ ข้อที่5ค่ะ เราไม่จำเป็นที่จะต้องฝืนทำในสิ่งที่เราไม่เป็นตัวของตัวเองนะคะ คือตรงนี้เนี่ย อย่างที่บอกตั้งแต่ข้อแรกเลยว่าเราจะต้องรู้จักตัวเองก่อนว่าเราอะต้องการอะไรกันแน่ จุดตรงไหนที่เรียกว่าล้ำเส้นแล้วนะ เกินแล้วนะ เกินจากนี้เราไม่ไหวแล้วนะ เรารับไม่ได้แล้วนะ อะไรแบบนี้ค่ะ เรารู้จุดยืนของตัวเองเมื่อไหร่เนาะ เราเนี่ยจะรู้หมดเลยว่า ตรงเนี้ยใครจะให้เราทำอะไรตรงไหนอ่ะ มันไม่ใช่เราละ ใช่ไหมคะ ทีนี้วันที่ เราเคยตามเกมคนอื่นมาโดยตลอด แล้วเราเปลี่ยนนะคะ เรารู้สึกว่าไม่ไหวละ ฉันจะต้อง ลุกขึ้นมาเป็นตัวของตัวเองใช่ไหมคะ วันนั้นแหละมันก็จะยิ่งถูกคน toxic อะค่ะ เข้ามายื้อหรือเข้ามาทำบางสิ่งบางอย่างที่ รุกเราให้เรารู้สึกแย่ยิ่งขึ้นหรืออะไรแบบเนี้ย หรือแบบทำให้รู้สึกว่าเราผิดมากขึ้น เรารู้สึกว่าเราแบบจำเป็นต้องมีเขานะ หรือว่ามาต่อว่าตัดพ้อ ให้เรารู้สึกไม่ดีอะไรพวกเนี้ยค่ะ วันนั้นนะคะมันเป็นวันที่เราจำเป็นที่จะต้องยืนหยัด แล้วก็อดทน แล้วก็มีจุดยืนของตัวเองมากยิ่งขึ้น เราก็ถามตัวเองบ่อยๆเลยว่า เอ้ย เรากำลังทำอะไรอยู่ เรากำลังทำสิ่งเหล่านี้ไปเพื่ออะไร ทำไมเราถึงต้องยืนหยัดลุกขึ้นมายืนบนลำแข้งของตัวเราเองนะคะ และอย่างที่จูนบอกค่ะ ข้อที่6 คือวันที่เราลุกขึ้นมายืนในลำแข้งของตัวเองเนี่ย มันจะไม่มีใครมายอมรับหรือว่าชื่นชมหรือปรบมือให้กับความกล้าหาญความพยายามของเราเลยเนาะ แต่ว่าอย่างที่บอกเลยค่ะว่าเราจะต้องรู้ว่า เรากำลังทำไปเพื่ออะไรกันแน่นะคะ เพราะว่าเรากำลังจะพยายามออกจากเกมของใครบางคน เรากำลังกลับมาเป็นตัวของตัวเราเองค่ะ ข้อที่7 พาตัวเองไปอยู่ในสิ่งแวดล้อมใหม่ ซึ่งบางครั้งเนี่ยการที่เราอยู่ในแวดวงคน toxic ที่ เรารู้สึกว่าไม่ปลอดภัยเลย ไม่ปลอดภัยเนี่ยอาจจะไม่ได้หมายถึงทางร่างกายเพียงอย่างเดียวเนาะ อาจจะหมายถึงทางจิตใจด้วยอะ่ะ มันทำให้เราไม่มีความสุขเลย ทำให้เรารู้สึกว่า เฮ้ยเราแย่มาก เราแบบถ้าอยู่ตรงนี้ต่อไปเราคงจะแย่ไปกว่านี้ เรายิ่งขาดความมั่นใจอะไรแบบเนี้ย เราอาจที่ต้องแบบ หลีกหนีอ่ะ หลีกออกมาก่อน ออกจากบรรยากาศสิ่งแวดล้อมแบบนั้นออกมาก่อน ออกมาอยู่ในที่สถานที่แวดล้อมใหม่ที่ทำให้เราแบบปรับตัวฟื้นฟูจิตใจชาร์จจิตใจได้มากขึ้นนะคะ ตรงนี้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่สำคัญมากเพราะว่าสิ่งแวดล้อมเนี่ยมันมีผลกระทบกับเราเยอะมากๆโดยที่เราไม่รู้ตัวค่ะ และข้อที่8นะคะก็คือให้เราเนี่ยจะต้อง หลีกห่างจากคนที่ทำร้ายร่างกายเลย คือไม่ว่าเขาจะมีสติหรือวันที่เขาเมาหรืออะไรก็แล้วแต่หรือคือคนเรามีคุณค่าในความเป็นมนุษย์เท่ากัน มันไม่ควรที่จะทำลายร่างกายกัน แล้วเราก็อย่าไปคิดว่า เราจะเปลี่ยนเขาได้อะค่ะ คือเราไม่มีการที่จะเปลี่ยนแปลงใครได้ทั้งสิ้นยกเว้นตัวเราเองเนาะ มันยากมากๆเลยอะค่ะ ข้อที่ 9 วันที่เราออกมาจากเกมของใครบางคนเนี่ย เราไม่จำเป็นที่จะต้องขอโทษหรือว่าหาข้ออ้างข้อแก้ตัวเพื่อไปปฏิเสธเนาะ คือวันนี้เราไม่ได้ทำอะไรผิดเลยนะคะ การที่เรากลับมาเป็นตัวของเราเองเนี่ยค่ะ แค่เราไม่ได้ทำตามในสิ่งที่เขาต้องการ หรือเราไม่ได้ทำตามที่เขาคาดหวัง เราไม่กลับไปอยู่ใต้อานัตของเขาแล้ว พูดง่ายๆเนี่ย คือเราไม่ได้ทำผิดค่ะ แล้วเขาเนี่ย ต้องผิดหวังแน่นอน เพราะว่าเราไม่ได้อยู่ในควบคุมแล้วไงคะ แต่เราทำผิดไหมที่เราทำให้เขาผิดหวัง เราไม่ได้ทำผิดเลยนะคะ แค่เขาผิดหวังเองค่ะ เราไม่ได้ทำให้เขาผิดหวังนะ แต่เขาผิดหวังเอง เพราะว่าเราทำตามความคาดหวังของเขาไม่ได้อะไรเงี้ย เราก็ไม่จำเป็นที่ต้องขอโทษหรือว่าพยายามหาแบบพอดีมีแบบนั้น พอดีเราเป็นแบบนี้อะไรแบบเนี้ย ไม่จำเป็นเลยค่ะ ยิ่งการที่เราไปขอโทษ การที่เราแบบมีข้ออ้าง มีข้อแก้ตัวนู่นนี่ คนที่เป็น toxic อ่ะ เขาจะเก่งมากเลยในเรื่องการที่ทำให้เรารู้สึกผิดหรือว่า ทำให้เราสัญญาว่าเราจะกลับเข้าไปอยู่ในเกมของเขาให้ได้นะคะ ข้อที่10ค่ะ เราไม่จำเป็นที่ต้องเป็นตัวตลกของใครเลย เคยไหมคะที่แบบมีคนบางคนที่เอาตัวเราเนี่ย เข้าไปอยู่ในบทสนทนาของเขาโดยทำให้เราเป็นตัวตลกอะทำให้คนอื่นหัวเราะเราอะไรแบบเนี้ย เราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปร่วมหัวเราะกับเขาได้หรือทำตัวเนียนๆว่าเออฉันเป็นอย่างนั้นแหละอะไรเงี้ย มันไม่จำเป็นเลย เราไม่จำเป็นที่ต้องเป็นตัวตลกในบทสนทนาของใครนะ เรามีคุณค่าและศักดิ์ศรีในตัวของเราค่ะ แต่ว่าเราไม่จำเป็นที่ต้องไปทะเลาะกับเขาหรือว่าไปเถียงเขาหรือโมโห หรืออะไรแบบนี้ มันเป็นการตอบสนองที่เขาต้องการอยู่แล้วค่ะ เพราะว่าเขากำลังเรียกร้องความสนใจหรือทำบางสิ่งบางอย่างอยู่ การที่เราแสดงออกเฉยๆอ่ะ มันเป็นการรับมือที่ดีมากๆ แล้วก็เดินออกมาจากตรงนั้นค่ะ ข้อที่ 11 ค่ะ เราจะต้องประกาศจุดยืนของตัวเราที่ชัดเจนเลยว่า เราแบบ เป็นยังไงอ่ะ คือตรงไหนที่ คือเราปฏิเสธเลยว่าตรงนี้เราทำไม่ได้ ตรงนั้นเราทำได้ ตรงนี้เราโอเคนะ ตรงนี้เราแบบพอช่วยเหลือตรงนี้ได้ มันไม่เกี่ยวกับว่าเราไม่มีน้ำใจ หรือเราไม่เป็นคนดี หรือ เราแบบ เขาเรียกว่าอะไร เห็นแก่ตัวอะไรแบบเนี้ย ไม่นะ มันไม่เกี่ยวอะค่ะ มันเป็นขอบเขตของเราอะค่ะ ขอบเขตของเราเราเป็นคนกำหนดเองนะ มันไม่ใช่ว่าเราจะต้องไปทำตามกำหนดขอบเขตของใครนะคะ และข้อ 12 ค่ะ เราต้องเข้าใจคนตรงหน้าให้มาก คือบางครั้งเนี่ย การคำพูดการกระทำเนี่ย มันอาจจะไม่ได้แสดงว่า เขากำลังสื่ออะไร แต่ว่าเราจะต้องแบบ เข้าใจไปลึกๆกว่านั้นว่าจุดประสงค์ที่เขาต้องการทำอ่ะ มันคืออะไรกันแน่อะไรเงี้ย บางครั้งการที่เขามาควบคุมเราหรือว่าบงการเราหรือแบบทำบางสิ่งบางอย่างที่เราไม่ชอบเนี่ย มันอาจจะแบบ มีปัญหามาจากการเลี้ยงดูหรือสิ่งแวดล้อมที่เขาเคยอยู่ในอดีต มันก็เป็นไปได้นะ หรือว่ามันทำให้เขาแบบเกิดบางสิ่งบางอย่างต้องการบางสิ่งบางอย่างอะไรแบบเนี้ย ต้องการการยอมรับหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่ว่าเราอะค่ะ อย่าไปคิดว่าเราจะไปเปลี่ยนแปลงเขาเนาะ บางทีเรื่องพวกนี้มันอาจจะต้องพึ่งแบบนักบำบัดหรือแพทย์นะคะ เราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงใครได้เลย ถ้าเขาไม่ต้องการ และ การที่เปลี่ยนใครเนี่ยมันค่อนข้างยากมากๆเลยนะคะ แต่ว่าการที่เรารู้ค่ะว่าเบื้องหลังเขาเป็นยังไง เขากำลังทำเพื่อจุดประสงค์อะไรพวกนี้ เราจะสามารถที่จะเตรียมตัวรับมือ แล้วก็รู้วิธีรับมือได้แบบชัดเจนมากยิ่งขึ้นค่ะ และข้อสุดท้ายค่ะ การที่เราแสดงจุดยืนที่เป็นตัวของเราเองเนี่ย มันไม่ได้เกี่ยวกับความก้าวร้าวเลยนะคะ วันนี้เนี่ยเราสุภาพอ่อนน้อมถ่อมตนได้ แต่เราก็แสดงจุดยืนของเรา จุดที่เป็นตัวของเราเองได้มากเช่นกันเนาะ การที่คน toxic อะค่ะ เขาแบบ มาทำบางอย่างเราแล้วเราไม่ตอบสนองอะค่ะ เหมือนกับมีคนมาแบบมานินทาคนอื่นให้เราฟังแบบเนี้ยค่ะ เราไม่ร่วมวงด้วยอะเราไม่ เอออไม่อะไรเลยเฉยๆ แล้วก็ไม่สนใจอะไรแบบเนี้ยค่ะ คือเขามาเมาส์แล้วมันก็ไม่รู้สึกสนุกเนาะ เขาก็ไม่อยากมาเมาส์กับเราแล้วค่ะ แต่ถ้าสมมติวันใดที่เราไปตอบสนองเนี่ย แน่นอนมันถูกลากเข้าไปในเกมของเขาเนาะ วันที่ คนที่เขาแบบ มา toxic กับเราอะแล้วเราไม่แสดงอะไร ออกไปเลยอะคือเรามีจุดยืนของตัวเราเองค่ะ การที่ เขาแบบมาตรงนี้เนี่ยเขาก็ไม่อยากมายุ่งกับเราแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าสมมติว่าตัวเราเป็นคนที่แวดล้อมไปด้วยแบบเฮ้ยใครๆก็แบบมา toxic กับเรา มาอยากให้เราทำนู่นทำนี่มาอะไรไม่เรียกร้องอะไรจากเราเยอะแยะเนี่ย บางทีเราต้องพิจารณาตัวเราเองแล้วเนาะว่า เราอะกำลัง แสดงว่าตัวเองเป็นคนดีที่แบบฉันพร้อมเสมอที่ฉันต้องช่วยเหลือเธอทุกอย่างอะไรแบบนี้หรือเปล่า ตรงนี้นะคะก็ลองมาพิจารณาตัวเองด้วยตรงนี้ดูแล้วก็วันที่เราลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงตัวเองอะค่ะ ก็ต้องอดทนและใช้ความกล้าหาญแล้วจูนก็เชื่อว่าทุกคนเนี่ยสามารถที่จะก้าวผ่านสถานการณ์ตรงนี้ได้แน่นอนค่ะ บทความดีๆเรื่องนี้นะคะ มาจากหนังสือเธอหรือฉันใครกันแน่ที่ Toxic ของสำนักพิมพ์บิงโกนะคะ วันนี้ค่ะ เราพัฒนาตัวเองวันละ1องศา 1 วัน 10 วันอาจจะไม่เห็นอะไรเลย แต่100วันล่ะ 1,000 วันล่ะ จะเปลี่ยนแปลงไปโดยไม่เห็นเค้าโครงเดิมเลยค่ะ แล้วมาพบกับบทความดีๆจากองศาที่หายไปใหม่นะคะ กับจูนเพจองศาที่หายไป สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ชอบบทความนี้ฝากกดหัวใจนะคะ กดแชร์ กด Subscribe กด Follow เป็นกำลังใจให้องศาที่หายไปด้วยค่ะ